โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น ไลน์เรนเจอร์ แล้วก็ผู้ติดตามช่องผมด้วยนะครับวันนี้นะฮะก็อยู่กับเกม Line Rangers นะฮะในเวอร์ชันปัจจุบันเวอร์ชันที่ 4.8.0 นะครับ
No, I'm not alone. I know I'm not alone.
ครับจะมาอัดป้อมให้ดูนะครับผม ครับก็เจอคนนี้คะแนน 4,000 นะครับก็จัดเลยนะจากที่ตกลงไป ตำนาน3มั้งผมจะขึ้นไปตำนาน1นะครับผมโดยการอัดป้อมนะ มันไม่เชิงอัดป้อมนะครับผมมันคล้ายๆกับ ยื้อแล้วก็ อัดนะครับผมแล้วก็ การอัดป้อมครั้งนี้นะฮะตัวแปรที่สำคัญก็คือพิโก้นะครับผม โอ้โหโดนพัดกลับอีกนะ เดี๋ยวรอดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมในการอัดป้อมหลังการอัปเดตนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยมันคล้ายๆกับยื้อแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันก็จะแตกนะครับผม ผมเอาชูมาช่วยนะครับเพราะว่าช่วยในการหลบหลีกได้เยอะเลยนะครับเนี่ยไหมฮะ แตกแล้วนะครับสบายมากนะครับผมก็เล่นแบบชิวๆเลยนะครับผม แน่แหละประมาณนี้ก็ได้มา47คะแนนก็เยอะนะฮะเจอคะแนน 4,000 ก็ตีไปเลยนะครับผมจะกลับไปอยู่ตำนาน1เหมือนเดิมนะครับผม มาเลยฮะ ไม้ที่2หรือว่ารอบที่2นะครับผม มันก็ถือว่าง่ายนะครับในการอัดป้อม นะแต่ว่าไม่ง่ายเหมือนซีซั่นก่อนๆนะแต่ว่าซีซั่นนี้ก็ถือว่าง่ายนะครับใครที่มีพิโก้เนี่ยสามารถอัดป้อมได้เลยนะครับผมแค่เป็นร่าง8ดาวหรือว่า8ดาวร่าง ultra ก็ได้นะครับผม เนี่ยนะฮะลองสังเกตที่ป้อมดีๆนะครับผม สังเกตดูที่ป้อมนะ เลือดมันจะลดลงเรื่อยๆนะ ดูฮะดูเห็นไหมฮะโอ้แตกนะฮะเห็นไหมฮะนี่แหละมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ก็อย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ ก็ เนี่ยแหละอย่างที่เห็นนะฮะยื้อไปเรื่อยๆแล้วก็ยิงไปแตกนะฮะโอ้คนนี้คะแนนน้อยไม่เอานะฮะโอ้โหคนนี้ 3,800 ก็จัดต่อเลยนะครับผม มันขอย้ำนะฮะว่ามันไม่เชิงอัดป้อม 100% นะมันเป็นแบบยังไงยื้อแล้วก็อัดนะ นั่นแหละคือตัวยื้อท่านต้องแน่นจริงๆอ่ะอย่างนี้นะฮะ เอาชูมาช่วยนะครับในการหลบ skill ของแชมเปญนะเผื่อข้างเขามีพิโก้เหมือนเราอย่างเงี้ยถ้าผมมีชูอยู่ใช่ไหมมันก็ช่วยในการหลบได้เยอะนะ ใช่จริงๆเพราะว่าถ้าใครไม่มีชูแล้วพิโก้เขาก็มีอย่างเหมือนกันเราก็ตายเหมือนกันนะมีสิทธิ์ที่เราจะป้อมแตกเหมือนกันนะ ดูครับผมโอ้เห็นไหมฮะแตกแล้วนะฮะ เนี่ยแหละฮะ ก็หลังการอัปเดตมาผมก็ปรับเกียร์ไปเรื่อยๆปรับเกียร์หาความยังไงอะ หาความง่ายนะฮะเนี่ยฮะก็ได้ขึ้นมาอยู่ตำนานที่1เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ตกไปในวันเสาร์นะฮะจนถึงวันนี้ก็ได้ขึ้นมาเนี่ยดูประวัติการตีนะก็ชนะรัวๆเลยนะครับผมโดนเขามาตีแก้แค้นมั่งอะไรมั่งนะฮะเขาเอาคืนนะครับผม ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะแนะนำเกียร์ป้อมนะฮะสวัสดีครับ